สำหรับคลิปนี้ครับเราจะพาไปชมบทวิเคราะห์ในศึก K-1 World กลางปี สองพันยี่สิบสาม K Festa ครั้งที่ หก ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ ที่สังเวียนโยโยงิยิมเนเซียม โดยในรายการนี้ครับจะมีนักชกไทยขึ้นชิงแชมป์และป้องกันแชมป์ K-1 รวมทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ ในซีรีส์การวิเคราะห์ศึก K-1 ขอแบ่งเป็น สอง อี พี ครับ อี พี ละ สอง คู่ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ขอเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันที่คู่ป้องกันแชมป์ K-1 ในรุ่น Super Welterweight World Champion จอมทองชูวัฒนะหรือจอมทองสไตรเกอร์ยิม ผู้ท้าชิงชาวไทย ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ล่าสุดก็ซ้อมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น เจอกับฮิโรมิวาชิมะ เจ้าของตำแหน่งชาวญี่ปุ่น ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ในบรรดานักชกไทยทั้ง สี่ ครับ จอมทองถูกคาดหมายจากบรรดาแฟนๆมวยว่า น่าจะมีโอกาสในการคว้าแชมป์ K-1 มากที่สุด โดยผลงานใน สอง ไฟต์หลังของนักชกไทยครับไล่ต่อยคู่ต่อสู้หมดสภาพทั้ง สอง ไฟต์ในขณะที่ฮิโรมิวาชิมะ เจ้าของฉายาโกโกโนะซามูไร ชนะติดต่อกันมาแล้วถึง หก ไฟต์เคยเอาชนะนักชกไทยมาแล้ว สอง คน นั่นก็คือเตะขาเอาชนะน็อกอวตารตอหมอศรีในยกที่ สาม และชนะน็อกราศีสิงห์วอวิวัฒนานนท์ในยกที่ สอง จุดเด่นของนักชกญี่ปุ่นครับ คือการออกอาวุธที่ค่อนข้างจะรวดเร็วจัดจ้าน ออกได้ต่อเนื่องอีกทั้งรูปร่างที่ได้เปรียบครับทำให้เกมวงนอกของวาชิมะก็สู้ได้ไม่ไปรองใครเลย แต่ข้อเสียก็คงไม่พ้นเรื่องของท่าทรหดครับ เพราะจัดเป็นมวยประเภททำได้เนี่ยเป็นพระเอกแต่ถ้าโดนทำบ้างก็ผู้ร้ายชัดเจน ในขณะที่จอมทองแม้ว่าสปีดอาวุธอาจจะไม่รวดเร็วและว่องไวเท่า แต่ทดแทนด้วยพลังทำลายล้างครับ โดยเฉพาะหมัดซ้ายและแข้งซ้ายครับ ที่หนักแรงดุดันไม่เกรงใจใครเลย และเกมในไฟนี้ครับ นักชกไทยคงเน้นเกมบุกสาดแข้งสลับการต่อยหมัด กดดันนักชกญี่ปุ่นไปเรื่อยๆ ก่อนจะได้จังหวะที่วาชิมะครับเริ่มออกอาการหมด ปล่อยให้จอมทองครับไล่ถลุงและน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้แบบไม่ครบยกในช่วงท้ายๆของเกมครับคว้าแชมป์ K-1 มาครองได้แบบประทับใจ ส่วนคู่ต่อมาครับเป็นการป้องกันแชมป์ K-1 ในรุ่น Featherweight World Champion วิวเพชรโกศลนักชกหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ดีกรีแชมป์อ้อมน้อยในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ แชมป์ประเทศไทย หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ และแชมป์ช่องเจ็ดสีในรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ ส่วนเจ้าของแชมป์ครับ เจ้าของตำแหน่งไทโตะกันจิ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร วิวจัดเป็นหนึ่งในนักชกระดับเกรด เอ ของศึกเกียรติเพชร โดยในไฟต์นี้ครับเป็นครั้งแรกในชีวิตของวิวที่จะต้องเดินทางไปชกยังต่างประเทศ ส่วนไทโตะกันจิ นักชกที่เว็บไซต์คิกบ็อกซิ่งฝรั่ง ยกให้อยู่ในอันดับที่ เก้า เมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์และเป็นเบอร์หนึ่งในพิกัดไม่เกิน ห้าสิบแปด กิโลกรัม ก่อนหน้านี้ครับเคยเอาชนะคะแนนนักชกไทยมาแล้วหนึ่งราย นั่นก็คือสุริยันเล็กอบตกัมพีจุดเด่นอยู่ที่การออกหมัดครับ แม้ว่าจะไม่ใช่มวยที่มีพลังหมัดโป้งเดียวจอด แต่ออกหมัดได้เป็นชุดออกได้ต่อเนื่องแม่นยำ ถนัดในการย้ำและสร้างความเสียหายให้กับคู่ต่อสู้แบบต่อเนื่อง ส่วนวิวครับเป็นนักชกที่ฝีมือดีอาวุธครบเครื่องก็จริงครับ แต่ไฟนี้เป็นการเดินทางไปชกยังต่างแดนเป็นครั้งแรก และชกในกติกา K-1 เป็นหนแรกด้วย ก็อาจจะทำให้นักชกไทยครับต้องปรับรูปแบบการชก และเรียนรู้ในกติกา K-1 อีกมาก แม้ว่าเจ้าตัวจะมีทักษะในการใช้หมัดครับ เพราะเคยเป็นแชมป์มวยสากลสมัครเล่นประเทศไทย สอง ปีซ้อน แต่การนำเอามาปรับใช้ในไฟนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันง่ายๆ ไฟนี้ครับวิวน่าจะเป็นฝ่ายแพ้คะแนนนักชกญี่ปุ่นไปแบบขาดลอย อี พี หน้าครับเป็นคิวของสองนักชกไทยที่จะขึ้นชิงแชมป์และป้องกันแชมป์ K-1 ฝากแฟนๆติดตามช่องของเราด้วยนะครับ มีข่าวความเคลื่อนไหวให้ติดตามกันตลอดรวมถึงช่องทางในการรับชมรายการนี้ด้วย ฝากติดตามด้วยนะครับ